หลังจากที่เราทำการตัดกิ่งไม้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีคนมาช่วยแล้ว ก็เริ่มจะมีคนมาช่วยค่ะ ลูกค่ะ ลูกกับน้อง เขาก็จะมา มาจากข้างนอกกัน มาจากการทำงาน คราวนี้เราก็จะระดมคนกันละล่ะค่ะ มาช่วยกัน จะได้เสร็จเร็วๆเนี่ยค่ะ มองไปข้างหน้าก็จะเห็นความสว่างแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ต้นไม้อะค่ะ มันสูง มันก็จะเกะกะเสาสายไฟเนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็จะไม่ เอ่อ ไม่สะดวกแล้วก็น่าจะอันตรายหน่อยนึงอะค่ะ เขาก็เลยต้อง เอ่อ ตัดทอนให้มันเหลือสั้นลง อันนี้เราก็จะตัดทอนให้มันเหลือสั้นประมาณหน้าผาก สูงประมาณหน้าผากอะค่ะ เพื่อที่ให้เขาแตกพุ่มใหม่ แตกพุ่มใหม่จะได้สวยงาม สวยงามกว่าเดิม เนี่ยค่ะ แล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดหน้าบ้านกัน เนี่ย ปีใหม่แล้วเราทำความสะอาดหน้าบ้านให้มันสะอาดหูสะอาดตาเนี่ยค่ะ อืม แล้วก็ช่วยกัน ข้างๆบ้านก็เห็นมองเห็นแล้วค่ะ มองเห็นบ้านเขา อันนี้เราก็เกรงใจเขานะคะ เกรงใจเขาเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ทำความสะอาดหน้าบ้าน หน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่ของนกเนี่ยค่ะ ดู เนี่ย อ่าง อ่างปลาไม่เป็นอ่างปลาละค่ะ นก นกเข้ามาอยู่อาศัยข้างบน แล้วก็ต้องทำน้ำ เอาน้ำมาฉีดทำความสะอาดกันไป เนี่ย อีกคนนึงก็ตัดต้นไม้ไป ป้าเดียก็คุม คุมดูดูแล การตัดกิ่งกัน ตอนแรกก็คิดอยู่นะคะว่าเราจะทำยังไงดีเนาะ ต้นไม้มันจะสวยด้วย แล้วก็ เอ่อ ให้ร่มเงาด้วย สวยด้วย เนี่ยค่ะ เราก็จะตัดต้นให้มันเท่าๆกัน เนี่ย กิ่งๆที่มันรกๆเราก็เอาลง เครือเถาวัลย์นะคะ เยอะมากเลย เครือเถาวัลย์ มันจะเป็นเครือตำลึงอะค่ะ เส้นใหญ่ๆเลย เส้นใหญ่มาก อืม นี่เราก็จัดการทำความสะอาดเนี่ยค่ะ คนนึงตัด คนนึง เอ่อ เก็บ ลุงเราก็เก็บ ลูกเขาก็ตัด นะ ตัดลงมา ให้มันเหลือสั้นๆ นี่เลยค่ะ ถอนกิ่งลงมาเนาะ ให้มองเห็น ให้มันสว่าง นี่เลยค่ะ นี่มันก็ประการเป็นการทำความสะอาดหน้าบ้านเนาะ เพื่อนๆเนาะ เนี่ย ให้มันดูสะอาดหูสะอาดตา เพราะหน้านี้ร่มเงามันจะมาอีกทางหนึ่ง นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะตัดเพียงประมาณ เอ่อ หน้าผากเขานั่นแหละ ให้มันเท่าๆกันนะคะ ทำความสะอาดเกลี้ยงเลยค่ะ คราวนี้เราก็สว่างโล่ง เวลาเขาแตกพุ่มใหม่ก็จะสวยงาม ขอบคุณนะคะที่ช่วยชมคลิปป้าเดีย ขอบคุณมากค่ะ